บางครั้งเรายึดสิ่งต่างๆไว้แน่นมาก ความรู้สึกเจ็บปวด ความโกรธ ความเสียใจ เหมือนจะอยู่กับเราไปตลอด แต่ในคำสอนของท่านโกเอนก้า มีคำคำหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตใครหลายคน
Anicca, Anicca, everything is impermanent.
อนิจจัง ทุกอย่างไม่เที่ยง ทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้น เปลี่ยนแปลง และดับไป ลองนั่งนิ่งๆ เฝ้าดูลมหายใจเข้าออก แล้วสังเกตความรู้สึกในกาย เช่น อาการชา เจ็บ หรือวุ่นวาย แทนที่จะผลักไสมัน ลองแค่เฝ้าดูมันอย่างเป็นกลาง ความรู้สึกนั้นจะเปลี่ยนไป เบาลงหรือจางหายเองโดยไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะทุกอย่างเป็นอนิจจัง และเมื่อเรารู้ทันสิ่งที่เกิดขึ้น ใจก็ไม่เป็นทุกข์กับสิ่งนั้นอีกต่อไป จำไว้เสมอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มันก็จะผ่านไป This too shall pass ทุกสิ่ง ทุกอย่างล้วนเกิดขึ้นและดับไป